สวัสดีค่ะครูตุ้ยกินแซ่บวันนี้กินตำเส้นพวงค่ะ แซ่บๆค่ะขออนุญาตจำเข่า ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ขออนุญาตกินกับข้าว วันนี้ไปตากแดดทั้งวันเลย สองห่อด้วยเนี่ยพี่น้องจ๋า กินข้าว เส้นนุ่มมาก พี่น้องจ๋า มันเป็นเส้นแบบ หนึบๆอ่ะ นี่ต้ม3 นาทีนะคะ ปลาร้าเขาหนัวมาก ข้าวเหนียวจ้ำ แค่หมูมาในซอง อร่อยค่ะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลยนะคะ หรือเผ็ดไผเผ็ดมันบ่ ข้าวหมูยอ อันนี้หมูยอหม้อทอดต่างหาก มากินท็อป อย่างแสบท้อง หมดเสร็จแล้ว แซ่บ มีสองห่อว่าบ่เผ็ดจังเลยก็เผ็ดอยู่เดะ กรอบๆ อร่อย จะไปแคมปงแคมปิ้งแล้วแบบบ่มีครกนี่พกตำเส้นพวงไปนี่เลิศเดะจ้ะขอแค่แบบ มีหม้อที่ต้ม ต้มเส้น3 นาที นุ่มมาก แก้แบบ หันเวลาเราอยากกินตำบักหุ่งนี่โอ๊ยแก้ขัดได้เลยนะคะ พอดีมื้อนี้ เมื่อยสับบักหุ่ง คำใหญ่ๆ อีกหน่อยก็ท่า <coughs> หน่อยก็ท่าลูกนำ ครูก็หิว รอก่อนเด้อ ครูก็หิวแรง อืม ครับ อันนี้คือสองห่อ ก็จะทำให้เพื่อนกินด้วย เอาความกินไหมล่ะ เอาไว้รีวิวสองรอบ <laughs> สูตร น้ำปลาร้าเคลือบเส้น อร่อย จริงๆกินคนเดียวก็หมดนะ แต่เพื่อนอย่าชิมด้วย ไอ้โมชิมก่อน จะคำก่อน คำเล็กๆ น่ารักน่ารัก